สวัสดีครับท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับ เป็นวันหยุดก็เลยทำขึ้นมานะครับพอดีไปเปิดเจอไฟล์เก่าตั้งแต่นานมาแล้วนะตั้งแต่ช่วงฝึกหัดตัดต่อวิดีโอนะครับ ได้แปลงเพลงเพลงหนึ่งนะครับ เอาไว้เพลงหมอกนะครับ เพลงหมอกสมัยนั้นน่าจะ น่าจะดังนะ พอดีเห็นนักเรียนฟังบ่อยก็เลย ดัดแปลงมาใส่เนื้อร้องให้มันฮาๆแต่ไม่รู้มันจะดราม่าไหมจะดราม่านะนี่ครูแต่งเล่นๆนะ แปลงเพลงนะครับ แล้วก็ เออชวนนักเรียนมาลองเป็นถ่าย เอ็ม วี ให้ครูหน่อยนะอันนี้ถ่ายด้วยมือถือนะครับ แล้วก็ถ่ายนานมาแล้วด้วยนะครับ ถ่ายอยู่ห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์สองสี่นะครับ เป็นห้องประจำชั้นของม ห้าครับสิบสองนะครับ เป็นห้องที่นั่งสอนไปก็จะมีผ้าม่าน พัดลมพัดผ้าม่านมาโดนหน้าครูผู้สอนอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าถ้าได้ไป onsite จะรู้นะแต่รุ่นรุ่นรุ่นปัจจุบันที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อาจจะยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ไปนั่งเรียนที่โรงเรียนเลยนะครับ แล้วก็ครูมาร้อง มาลองกล้องเลยนะฮะเช็คหน่อยนะครับว่ากล้องมันชัดไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับงดดราม่านะครูก็ไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเพราะว่ามันเอา sound มาจากในเน็ตนะครับก็ถ้ามีลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะลบออกนะครับครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
แงนมองไปกระดานเห็นเป็นผ้าม่านไม่รู้ว่าม่านอะไรทั้งที่ไม่ใช่ห้องแอร์เหมือนกับเธอเลยครูเนื้อหาที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเรียนไม่รู้เรื่องเลยแงนมองไปกระดานเห็นเป็นผ้าม่านไม่รู้ว่าม่านอะไรทั้งที่ไม่ใช่ห้องแอร์เหมือนกับเธอเลยครูเนื้อหาที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเรียนไม่รู้เรื่องเลย บทที่มันแตกอยากจะเรียนให้เหมือนเดิมสุดที่ปวดร้าวส่งกระทบถึงใจเราหันไปทางไหนก็เจอแต่คนติดสุดขนาดนั่งดูเพจครูก็เปิดเจอแต่เรื่องเศร้าความรู้มันจืดเริ่มไม่สดเหมือนวันเก่าใจมันแตกร้าวเพราะการกระทำของพวกเธอข้อสอบนั้นกลายเป็นมีดเล่มยาวทั้งทิ่มแทงทั้งกรีดใจทั้งสองเรา เงี้ยมองไปกระดานเห็นเป็นผ้าม่านไม่รู้ว่ามันอะไรทั้งที่ไม่ใช่ห้องแอร์เหมือนกับเธอในครูเนื้อหาที่ผ่านมานั้นไม่รู้ทำไมเรียนไม่รู้เรื่องเลย